ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่มีอะไรทำนะครับ ไม่อยากทำหลายเกมด้วย ไอ้นี่มันต้องมีอะไรเนี่ยมันเยอะกว่านี้ดิ ผมเชื่ออย่างนั้น จริงด้วยสิ ต้องได้สักชิ้นน่ะ ขอสักหนึ่งชิ้น กูฟาร์มหมดตูดแล้วนะ กูขอสักหนึ่งชิ้นนี่ โหมันเกลือนะวะ อ๋อมันเป็นเป็นมันเป็นชุดเลยใช่ไหม มันให้เป็นชุดเลยใช่ไหม โหแม่งเกลือมาก ไม่มันก็ให้เป็นเซตอยู่นี่หว่า โอ้โหนี่ผมฟาร์มเยอะเลยนะ ต้องรออีกเหรอ โอ้โหนอนเล่นได้หมดเนี่ย <coughs> สีรับไม่ได้อย่างแรง เพราะเธอนั้นใจร้ายกับฉัน ช่วงนี้ไม่มีอะไรครับช่วงนี้มา เดินดูสักหน่อย คิดถึงลูกสาว เออมันไปทางไหนวะ อันนี้มีอะไรใครไปไหม เหมือนเดิม ใครวะเนี่ยไม่เคยเห็นหน้า อ่านไม่ออกอะเด้ ลูกสาวอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอวะ โอ้เท่ว่ะ สวัสดีลูกแม่ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า รองเท้านี่นะ รองเท้าใคร ถ่ายรูปลูกสาวก่อน ลูกสาว นี่อะไร ไม่ใช่ ไม่มีอะไรนี่ เฮ้ยหันหน้ามากู What? <laughs> เฮ้ยวันนี้ได้อยู่อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ วะ เฮ้ย อันนี้เท่จัด สีอะไร สีขาวเหรอ สีขาว เฮ้ยนารูโตะไอ้เหี้ย นารูโตะวะ อะไรอ่ะ ฮึม โอ้ยอย่างเท่ ฮึม โอ้ ปิว เอามาเป็นโพสท่าพลังนี่ว่ะ โอ้ อันนี้ยิ่งเห็นชัดเลยอะดิ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ยต้องถ่ายทุกรูปทุกรูปก็ได้หรือมั้ง เฮ้ยอะไรวะ เอาเป็นท่าแดน ปล่อยไฟ มีเยอะนะวะ อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว อ๋อนี่หลับตาเบินตาใช่ไหม มันทำหน้าดีว่ะ หุย ปล่อยไฟก็ได้ หืม เอากูเปลี่ยนตัวทำไมไม่ใช่ เล่นทีละตัวดิ มันคืออะไรวะนี่ โอเคหอมปากหอมคอ <laughs> เล่นหมดแล้ว บ้านต้องมีอะไรเปลี่ยนบ้างดิ มีอะไรเปลี่ยนบ้างดิ ไม่มี มันขึ้นด่านฟ้าไม่ได้เหรอวะ เราต้องขึ้นด่านฟ้ายังไงอะ โอ้จริงด้วยพี่จริงด้วยจริงด้วย เราต้องใช้วิธีนี้ เดี๋ยวขึ้นด่านฟ้าของบ้านหลังนี้ได้มากเลย ทำไมวะ หน้าจอ โอ้กูเกลียดมากเลยระบบเฮียเฮียนี่ กูเกลียดอย่างเดียว เกลียดอย่างเดียวเกลียดอย่างเดียว ร้อนไอ้เหี้ย ร้อนชิบหายเลย อยู่ไหนวะ ไม่ถึงว่ะ มันยังไม่ได้นะครับว่าจะขึ้นขึ้นด้านบนนั่นน่ะ ด้านด้านบนนี่ไม่ขึ้นยังไงวะ เหมือนมันจะมีสาคัสซีนอะไรสักอย่างวะนะ ไม่รู้อ่ะ ต้องลองไปหาดูนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามา test มา test คือกูไม่มีอะไรทำนะพูดง่ายๆ <laughs> เฮ้ยนั่นใช่กล่องไหม มันใช่กล่องไหม <laughs> กูดูเนี่ยเป็นกล่องวะเนี่ย <laughs> ดูเนี่ยเป็นกล่องวะเนี่ยไม่ใช่กล่อง ดูเป็นกล่องเฉยเลย กล่องกล่องสมบัตินะ <laughs> เฮ้ยเธอคนนี้มัน นาเมติคือไซ ไม่ บุคคลปริศนา ได้เดินผ่านเราไป เธอคือคนนั้นใช่ไหม เธอจะไปไหนอ่ะ แล้วทำไมกูมองเงี้ยทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs> ปิยะนะ เจ้าจะเข้าไป ไปแล้ว มันจะไปไหนอ่ะ เอ้า เอาทำเฮียอะไรกันวะ อีกคนนั้นน่ะ ทำอะไรวะ มึงไปเดินทำอะไรอันนั้นนะ ขี่ม้ายูนิคอร์นด้วย เข้ามาที่ทะเลทราย ขึ้นอีกก็กลับไปที่เดิมครับ ไม่มีอะไร ไม่อยู่ได้คุยกับมึง โอเค วันนี้ก็พอเท่านี้แหละนะครับ ตรงนี้มันขึ้นได้ไหม โอเค ประมาณนี้ หน้าตาโหดดุดันมาก ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ